สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะวันนี้เจทีจะมาทำ random นะคะ อ่านไพ่กองเดียวนะคะตั้งสมาธินะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีหรือสนใจแหวนอัญมณีที่เจทีสวมใส่โชว์นะคะ สามารถก๊อปรูปนะคะเข้ามาสอบถามเจทีก่อนได้นะคะ เจทีขอบคุณด้านล่างคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะเยอะแยะมากมายขอบคุณคนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นทุกคลิปยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่สู่บ้านที่อบอุ่นของเจทีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า random คลิปนี้เป็นของใครเป็นของคุณไหมพลังงานอาจจะตรงไม่ตรงนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะตอนนี้ตัวเขาเป็นไงบ้าง ไพ่ประจำตัวเขาหน่อยค่ะ Devil นะคะ <coughs> Devil ใบนี้เป็น Devil ที่เหมือนกับมีอารมณ์ที่แบบ คุกรุ่นอยู่นะคะแล้วก็ มีเงินแขวนอยู่ที่คอแล้วก็ บางคนบางเคสตัวเขาตอนนี้เหมือนมีเรื่องสับสนเยอะแยะมากมายนะคะเป็นในลักษณะของคนคล้ายๆแบบ มีบางสิ่งบางอย่างที่ move on ไม่ได้นะคะแล้วก็ อาจจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังแก้ไม่ได้นะคะตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับคุณก็ได้เดี๋ยวเจทีขออนุญาตดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อยนะคะ เช็คขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อย ไพ่เด็กถือเหรียญเขาเด็กกว่าคุณไหม เขาถือเหรียญอยู่ขอดูสิคะ ไพ่10เหรียญ ดูเขายังมีความรู้สึก ที่ดีๆกับคุณอยู่นะคะแล้วเหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไพ่6ไม้ คนนี้เป็นคนหน้าตาดีคนนี้มีความคิดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ อันดับแรกถ้าคุณคบ <coughs> กับคนนี้อยู่หรือคุณแอบชอบอยู่เขามีความคิดที่จะเข้า พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่พร้อมจะ พุ่งไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์เขามีความคิดบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูมั่นคงและก็ถ้ายัง ไม่ได้คุยกันมีความคิดเหมือนอยากจะคุยอยากจะพูดนะคะเนี่ยเขาถือเหรียญเหมือนเขาลูบเหมือนเขาดูแล้วเขามีความรู้สึก เหมือนอยาก ทนุถนอมนะคะและตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเก่งเรื่องงานด้วยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ ออกจะมี สภาวะของเดวิลเนี่ย คนนี้อาจจะมีแฟนคลับคนนี้อาจจะมีคนรู้จักเยอะคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงได้นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวเขาเหมือนเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ ถ้าจะพูดหนึ่งกรณีคือเป็นคนที่ มีความเก่งมีความสามารถนะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเขาคิดว่าตัวคุณเองมีความสามารถโดดเด่นนะคะและ เจทีขอดูหน่อยว่า อย่าจะเป็นเคสไปนะคะเพราะรู้สึกว่า เขาจะดูภูมิอกภูมิใจคุณเป็นพิเศษรู้สึกว่าคุณจะมั่นคง นะคะไพ่ The Fool แต่ตัวเขาเองอาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะแบบ มี commit หรืออะไรถึงขนาดว่า จะต้อง มาอยู่กับคุณหรือทำอะไรเพื่อแบบ ไปไหนจากกันไม่ได้แบบนี้นะคะเป็นความรู้สึกเหมือนอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาหาอยากเข้ามาพูดมาคุย นะคะเพราะไพ่10เหรียญนี่เหมือนอยากครอบครองนะคะแต่ก็ต้องดูคุณด้วยว่าคุณโอเคกับเขาไหมกรณีแอบชอบเพราะเจทีรู้สึกว่า The Fool คุณอาจจะไม่พร้อมสำหรับเขาก็ได้ นะคะ ขอดูสิ่งที่เขาคิดกับคุณหน่อยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะไพ่ของ The Fool เนี่ย King of Pentacles ไพ่ Six of Swords 6ดาบ Knight of Pentacles 2ไม้ โอ้ random คลิปนี้นะคะ ดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องการที่จะแบบ ประคับประคองไว้นะคะ แต่ตัวเขาเองจะที่เห็นเขาก็มีหน้าที่การงานหรือคุณด้วยนะคะก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีความรับผิดชอบทั้งคู่ เขามีความรู้สึกเหมือนเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะสำหรับแอบชอบและก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะรู้สึกว่าตอนนี้ นะคะดูคุณนิ่งมากไพ่สองไม้แล้วก็รู้สึกคุณจะมีความสุข นะคะมีเวลาส่วนตัวมีสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำเยอะแยะมากมาย เนี่ยเขาก็ยังมีความคิดที่อยากแบบ ทำให้เด็กถือเหรียญน่ะเป็น King of Pentacles ก็คือเป็นความมั่นคงอะนะคะอยากที่จะได้คุณมาครอบครองหรืออยากที่จะได้คุณเป็นแฟนเพราะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ตอนนี้ ไม่รู้ว่าคบกันหรือยังแต่ที่แน่ๆจะทีรู้สึกว่าเขา มีความคิดที่จะ หาวิธีลงเรือลำเดียวกับคุณอะ ไปกับคุณอะ เห็นไหมการไหนก็คือการเข้าหามาได้ก้าวขาหมดเลยนะคะ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองอะนะคะเดี๋ยวทีต้องดูคุณเพราะเขามีความคิดว่าเขาปล่อยคุณไปไม่ได้ เขาไม่คิดจะปล่อยคุณนะคะแล้วก็คิดจะครอบครองอยากเป็นเจ้าของอยากทำให้คุณรู้ว่า เขามีคุณอยู่ แค่คนเดียวนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีสถานะให้หรือถึงแม้ว่า เขาจะไม่ได้พูดมันออกจากปากก็ตามนะคะไพ่สองไม้ และตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่คบกันอยู่หรืออะไรอยู่เจทีคิดว่าพวกคุณคบกันไม่มีสถานะก็จริงแต่เขาเริ่มจะแบบ มีใจให้คุณแบบเต็มๆแล้วอะนะคะ เริ่มจะอยากชัดเจนแล้วอะ แต่เหมือนตัวคุณเองอะ ไม่อยากอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะอยาก move on แล้วอะ ขอดูซิ โอ้ไพ่ Queen of Swords ขึ้นสามสอง เนี่ยความคิดของเขาเขาปล่อยคุณไปไม่ได้นะคะแต่ตัวคุณเองอะมีวาระของ Queen ดาบก็คืออาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือถ้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นคนที่เด็ดขาด ผู้หญิงที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครเท่าไหร่นะคะไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ด้วย นะคะแล้วก็ เคยใส่ใจเคยสนใจมาเยอะแล้วอะนะคะแต่ตอนนี้ไม่อยากสนใจไม่อยากใส่ใจแล้วอยาก move on นะคะเขาน่าจะมีความรู้สึกว่า พอคุณจะ move on เสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเสียคุณไปไม่ได้นะ ยังไงเขาต้องมีการ action บางสิ่งบางอย่างนะคะเขาจะรอแบบนี้ไม่ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนคุณต้องการตัดจบความสัมพันธ์นี้แล้ว และบางคนบางเคสน่าจะตัดจบแล้วเพราะคุณได้เดินออกไปแล้วและเขาก็มีวิ สำหรับกรณีความสัมพันธ์ที่หยุด move on ออกไปแล้วนะคะตัดจบไปแล้วเนี่ยคุณตัดเขาเนี่ย เขายังมีความรู้สึกเขาจะตามคุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเขาไม่ได้ปล่อยคุณนะเนี่ยเห็นไหมคุณหันหลังอะนะคะคุณไม่สนไม่แคร์ดูหน้านะคะรู้เลยว่าคุณก็ไม่โอเคอะนะคะแบบ ฉันอยากตัดแล้วฉันไม่โอเคอะ แล้วตัวเขาเองนะคะ ใน เนี่ยไพ่การง้อนะคะไพ่การง้อไพ่การทำให้รู้ว่าเขาไม่ปล่อยคุณ นะคะแล้ว คุณจะไปไหนเสียนะคะเดี๋ยวเจทีขออนุญาตดูคุณหน่อยนะคะ ราศีมังกร นะคะสำหรับกรณีความสัมพันธ์ที่คุณตัดจบคุณไม่เอาแล้ว คุณจะ move on แล้วคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบ The Fool นะคะแล้วคุณก็ support เขาเยอะด้วยนะคะไพ่ของ10เหรียญเด็กถือเหรียญ King of Pentacles เนี่ยเขาต้องการ จะ support คุณกลับนะคะเจทีไม่รู้ว่าตัวคุณเอง support อะไรเข้าไปบ้าง นะคะ โอเคเจทีขอดูหน่อยนะคะว่า ตอนนี้คุณคิดยังไงกับเขาเขาจะง้อคุณนะคะถ้าคุณมีปัญหากันเนี่ยนะคะ แล้วก็ Queen of Swords สามไม้เขารู้ด้วยว่าคุณโกรธเขาเขารู้ด้วยว่าเขาทำให้คุณเสียใจเรื่องอะไรนะคะเขารู้อยู่เต็มอกไพ่หกไม้ยังไงเขาก็รู้ว่าคุณใจอ่อนแน่ๆถ้าเขาจะเข้ามาแต่ในที่นี้นะคะ เขาต้องดูคุณด้วยว่า Queen of Swords สามไม้น่ะคุณให้โอกาสเขาไหมเจทีขออนุญาตขอดูตัวคุณหน่อยตอนนี้ไพ่ประจำตัวคืออะไรไพ่ประจำตัวเขาคือ Devil นะคะไม่ปล่อยนะคะ The High Priestess 9ดาบ ไพ่ประจำตัวคุณเหมือนกับ ฉันอยากหลุดออกจาก ความสัมพันธ์ที่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ด้วยสภาวะไหน ฉันเครียด กดดัน ฉันอยากหยุด นะคะ ความรู้สึกแบบนี้ไม่รู้ว่าที่หนึ่งหรือที่สองไม่รู้ว่า เขาไป ให้ฉันอยู่ในสถานะไหนอะซึ่งตัวคุณเองก็เต็มที่กับเขา นะคะ โอ้ตัวคุณเหมือนกับ ราชินีพระจันทร์อะนะคนเกิดวันจันทร์ คนเกิด ราศีมังกร ขอดูสิ คุณตอนนี้คุณสับสนนะคะเก้าดาบ คุณเครียด คุณอยาก move on คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มืดๆดำๆลึกๆลับๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะเป็นทหารก็ได้นะคนนี้หรือตำรวจ ไพ่ Seven of Cups คุณไม่อยากเป็นตัวเลือก คุณรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้อ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาแบบ ยังไม่อยากหยุดที่คุณอ่ะ เนี่ยไพ่10ไม้นะคะ คุณเหนื่อยอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ได้หยุดที่คุณแล้วเขาก็ไม่เคยให้สถานะแล้วนะ แต่ก็ลดสถานะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ แล้วเขาก็เอางานมาอ้างเหมือนงานเยอะงานเยอะอะไรแบบเนี้ย แทบไม่มีเวลาให้คุณนะคะ คุณคิดไงเขาอีก ไพ่ The Empress นะคะ เขาเคยให้ความสำคัญคุณ เขาเคยให้คุณเป็นคนที่หนึ่ง เขาเคยบอกว่าเขารักคุณมาก และตัวคุณเอง นะคะ ถึงได้ทุ่มเทให้กับเขาขนาดนี้ บางคนบางเคสนะคะ เขาเคยพูดว่าเขาจะแต่งงานกับคุณ เขาเคยพูดว่า เขาจะชัดเจนให้กับคุณ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่า ตัวคุณก็มีดีนะคะ คุณก็เพียบพร้อม perfect คุณอาจจะเป็นดารานักร้องได้นางแบบได้นะคะเนี่ย ไพ่หนึ่งไม้ เนี่ยเห็นไหม คุณยื่นคำขาดไปแล้วอะนะคะ ไพ่หนึ่งดาบหนึ่งไม้หนึ่งดาบ คุณยื่นคำขาดไปแล้วอะต้องชัดเจนเท่านั้น คุณคิดว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะแต่งงานกับคุณหรือเขาเคยบอกว่าเขาจะไม่มีใครเขาจะมีคุณแค่คนเดียว และเขาก็ไม่เคยนอกใจคุณ แต่ Seven of Cups ลงมาพูด คุณในใจคุณคิดว่าเขาไม่น่ามีคุณแค่คนเดียวนะคะ เพราะคุณไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเป็นที่หนึ่งหรือที่สอง แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปดึงคนอื่นเข้ามาทำไม เนี่ยนะคะ เพราะคำว่า Devil ของเขาเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณรับไม่ได้ก็ได้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคุณคิดไงเขาอีก คุณอยากให้เขาชัดเจนนะคะ หรือพูดมาก็ได้อะไพ่ Hermit ราศีกันย์คุณส่องเขาคนเกิดวันศุกร์ไพ่เก้าถ้วย เห็นไหม เห็นไหม เขาก็เช้าเขาเหมือนไม่ได้เดือดร้อนอะนะคะเหมือนกันหน้าไพ่นี้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะเนี่ย The Fool เขาไม่ได้เดือดร้อนในการที่เขาจะให้สถานะคุณหรือเปล่านะคะบางครั้งดูเขาเฉยๆดูเขาเงียบๆไปด้วยเวลาที่คุณพูดนะคะเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่สี่ดาบเนี่ย บางทีเขานิ่งไปเลยนะคะ คุณเดาคาดเดาอารมณ์เขาว่าได้บางครั้งเหมือนคุณจะสำคัญแต่บางทีก็เหมือนเป็นตัวเลือกและบางที เนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาแบบ คุณรู้ทันเขาหมดอะไพ่ The Magician นะคะ Queen of Wands คุณรู้สึกว่าคุณนะรู้ทันเขาหมดนะคะและเวลาที่คุณรู้ทันเขาเก้าถ้วยสี่ดาบเขาจะนิ่งไป นะคะก็จะหายไปอย่างเงี้ยและตอนนี้เขาก็หายไปแล้วด้วยนะคะนั่นแหละค่ะคือจุดประสงค์หนึ่งที่เขาหายไปแล้วเขาจะกลับมานะคะเพราะเจทีรู้สึกว่า The Magician Queen of Wands คุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์แต่ตัวคุณเองก็มีเสน่ห์แล้วคุณก็ฉลาด คุณไปรู้ทันเขาหมด นะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ sense ของคุณก็แรงนะคะ sense เขาก็แรง Devil ไพ่ Knight of Cups คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบหลายรอบแล้วนะคะแล้วเขาก็มาดึงคุณไว้อีกจบแล้วก็มาดึงคุณไว้อีกโดยที่เหมือนกับ พยายามแล้วอะแต่คุณก็ move on ไม่ได้นะคะ ทั้งที่คุณมีคนเข้าหาเยอะนะแต่คุณก็เหมือนมีความรู้สึกว่า ต้องเขาอะ แต่ก็อยากจบนะไม่ใช่อยากอยู่นะ เนี่ย10 เหรียญชนกัน10 เหรียญ Hierophant เนี่ย คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะเนี่ย10 ดาบคุณเจ็บอะแต่คุณก็เหมือนหลายๆครั้งคุณใจอ่อนคุณใจดีคุณให้อภัยเขาแต่สุดท้ายจบที่ คุณก็เจ็บอยู่ดีนะคะคุณพยายาม support เขาคุณพยายามให้โอกาสเขา Knight of Cups พยายามที่จะแบบประคับประคองนะคะแต่เขาเนี่ยที่หน้าไพ่ขึ้นตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเขาก็พยายามเหมือนรู้ตัวว่าเขาก็รักคุณนะ คุณก็ให้ความมั่นคงกับเขานะ The Empress เนี่ย แต่อาจจะเป็นที่ตัวเขาเองไหมที่แบบ เขาเรียกว่า หกไม้ทำงานด้วย The Fool เจ้าชู้ไปด้วยหรืออะไรไปด้วยแบบเนี้ยนะคะ แล้วตัวคุณเองรู้สึกไม่ไหวอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้คุณเจ็บ นะคะ เหมือนเทน้ำซึมบ่อทรายไงไม่รู้ ขอดูสิ่งที่ เขาคิดจะทำกับคุณหน่อยนะคะราศีพฤกษ์ แล้วก็ เจทีบอกไปแล้วเนาะขอดูซิ คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันจันทร์ ต่างชาติต่างศาสนานะคะ ราศีกรกฎนะคะ เขาอาจจะอยู่ทางไกลห่างจากคุณไหมไพ่หกไม้คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ และ Hierophant ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับต่างศาสนาหรืออะไรมันเลยทำให้ตัวเขาเองมักมีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจนะคะ ขอดูหน่อยสิคะ ไพ่ Temperance เห็นไหมสิ่งที่เขาคิดจะทำอ่ะ เขาจะทำให้คุณแบบ เหมือนเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเด็กถือเหรียญ10เหรียญบอกอยู่แล้วว่าเขารู้ว่าคุณรักเขา เขารู้ว่าคุณดีกับเขา แต่ตอนนี้ Chariot เหมือนเขาจะเดินทางมาหาคุณเลย เขาต้องเยียวยาคุณก่อน Tower นะคะ บางคนนะคะที่เป็นแอบชอบเนี่ยน่าจะต้องรอก่อนนะคะ เพราะจะทีดึงมาขนาดเนี้ยมันเหมือนเป็นไพ่ที่มีปัญหากัน on on off off เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวจบ แล้วก็กลับมาดีกันอีก และเพราะมีระยะทาง และฝ่ายของคุณพยายามปรับ เข้าหาเขาแล้ว แต่เขาก็บอกว่าอยู่ว่าเขาเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่The Fool อะไม่เชื่อใครอะนะคะ เชื่อตัวเองมากกว่านะคะ เขาจะทำไง นี่นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ไพ่หนึ่งเหรียญคือความมั่นคง ไพ่หนึ่งเหรียญคือการเงิน ไพ่หนึ่งเหรียญคือที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบอยู่ที่คุณ ไพ่หนึ่งเหรียญอยู่ที่เขา เขาจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าเจทีรู้สึกว่า Tower มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงอยู่ คุณต้องให้เวลาเขา แต่ถ้าคุณไม่ให้เวลาเขา หรือคุณอยากจะจบจริงๆ อันนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเขาจะ action นะคะ กรณีแรก เจทีเห็นเหมือน Temperance หนึ่งเหรียญ เหมือนจะมี reaction บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาอยากเจอคุณ นะคะ เขาอยาก พบคุณ เขาอยากที่จะแบบคุยกับคุณอะ ขอดู Tower หน่อยค่ะ ไพ่ Strength นะคะ แต่เขาต้องระวังเรื่องอารมณ์ของคุณนะขอดู Temperance หน่อยค่ะ Seven of Cups อ๋อเขาต้องหยุด บางเรื่องที่คุณไม่ชอบนะคะ ราศีธนูราศีสิงห์เขาต้องหยุดบางเรื่องที่คุณไม่ชอบ Seven of Cups ชนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขากลับเข้ามาคุณอาจจะไม่เชื่อและอาจจะพังอีกรอบก็ได้ นะคะ เขาจะมาสร้างความมั่นใจให้คุณว่าเขาอ่ะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องนี้นะคะ Temperance คือการปรับเปลี่ยนแต่นะคะเขาก็ต้องขอเวลาคุณด้วย เพราะว่าการ ยุติปัญหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาหรือการเคลียร์บางอย่างมันต้องใช้เวลา อันนี้คุณน่าจะรู้ว่าเขาขอบ่อยแล้ว หรือว่าคุณให้เขาบ่อยแล้วนะคะ เขาถึงกลัว Tower ว่าคุณไม่เชื่อเขา ขอดูหน่อยสิคะ ไพ่ Knight of Swords เขามีความหึงคุณด้วยนะคะ ไพ่ Emperor ราศีเมษเห็นไหม เขาไม่ปล่อยคุณหรอกนะคะ เพราะเขารู้ว่า ตัวคุณอะ เวลาคุณแข็งคุณแข็งจริงแต่เวลาคุณใจอ่อนคุณใจอ่อนนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเห็นไหมเขามาขอโทษคุณจริงด้วย เขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่า เขา รู้สึกผิดนะคะ เขาขอโทษ ไพ่ The Lover ลง เขารักคุณเห็นไหม บทเขาจะหวาน บทเขาจะเอาใจคุณ บทที่เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณน่ะ เขาก็ทำได้นะ เหมือนตอนแรกๆที่คุณบอกว่าเขารักคุณ บางคนบางเคสเนี่ย ถ้าเป็นไพ่แอบชอบเนี่ย มีโอกาสนะคะ ที่จะได้คบกันเนี่ย แต่เจทีไม่ได้ค้นแอบชอบให้แต่แรกนะคะ แต่อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา เป็นความสัมพันธ์ที่ ฝ่ายของฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ต้องการที่จะทำให้ฝั่งนี้รู้สึกว่า เขาเปลี่ยนไปนะ เขายังแคร์คุณนะ และแคร์มากด้วย สิ่งอื่นใดไม่ได้สำคัญเท่าคุณนะ เนี่ย ฝ่ายเนี้ยจะพยายามทำให้ฝ่ายเนี้ย เข้าใจแบบนั้น แต่ฝ่ายเนี้ย เข้าใจมานานแล้วนะคะ ว่าฝ่ายเนี้ย อาจจะเปลี่ยนแปลงได้แป๊บเดียว ฝ่ายของคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อาจจะดีแค่เดือน2เดือน แป๊บหนึ่งวนลูปอีกแล้วนะคะ คุณถึงเจ็บบ่อยๆเนี่ยนะคะ เนี่ย เขาจะทำให้รู้ว่าเขารักคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เขาจะพยายามมากขึ้น แต่เจทีไม่รู้ว่าความพยายามเขาจะเป็นผลไหม เพราะตอนนี้ควีนถือดาบแล้วนะคะ โอเค ขอดูความรู้สึก ของเขาต่อคุณหน่อย ปรับจูนนะ เห็นไหม Temperance ลงเห็นไหม เขาต้องการจูนเข้ากับคุณอะเข้าหาคุณอะนะคะ อันนี้ก็คือปรับปรุง บางสิ่งบางอย่างที่เราสองคนแบบ ยังเข้ากันไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างที่เราสองคนยังอคติต่อกันหรืออะไรแบบนี้ เขาต้องการคุยกับคุณ เปลี่ยนแปลงนะคะ คุณก็ต้องปรับเข้าหาเขาด้วยแบบเนี้ย เนี่ยเขาอยากปรับเข้ากับคุณอะ อยากกลับมานะคะ อยากเข้ามาพูดคุยด้วยอะ กล้าหาญเขาแต่เขาต้องใช้ความกล้าหน่อยนะพอสเตรงลงคู่กันเลยนะคะ เนี่ย มันเหมือนตอนนี้คุณดุมากนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่กล้าหาญนะคะ บางครั้งก็ อีโก้เยอะ ผลลัพธ์ที่ดี เขาคาดหวังนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เขาคาดหวังให้มันมีผลลัพธ์ที่ดี ดูเขามั่นใจในตัวเองนะคะ แต่จะง้อคุณสำเร็จไหมนั่นอีกเรื่อง แล้วก็ เขารู้สึกว่าคุณไม่แคร์เขานะคะ คำพูดของคุณบางอย่างเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์เขาขนาดนั้นแล้ว คุณอาจจะฟาดเขาไปใหม่ๆหมัดๆก็ได้นะคะ สดใสเห็นไหม ความรู้สึกเขาอยากเห็นคุณกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเห็นคุณกลับมาเป็นคนเดิมเขาอยากเห็นคุณกลับมาเป็น ผู้ชายที่เริงร่าหรือผู้หญิงที่เริงร่าคนนั้นนะคะ The Sun ผจญภัย The Fool เหมือนกันนะคะ อยากชวนไปเที่ยวไปไหนด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนนะคะบางเคสบางคนเคยเจอกันแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็คิดถึงเราก็ร้องไห้นะคะ เห็นไหม คิดถึงดูโซเชียลหรืออะไรก็ร้องไห้ เป็นเอามากนะคะ Devil เนี่ยเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วก็ เบื่อหน่ายตอนเนี้ย รู้สึกเบื่อหน่าย แล้วเขาอาจจะทำให้คุณเบื่อก็ได้นะคะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกเบื่อเมื่อเวลาไม่ได้คุยกับคุณหรืออยู่ห่างคุณนะคะ แล้วก็ พร้อมปะทะเห็นไหม ความรู้สึกเขาตอนนี้เหมือนคุณพร้อมปะทะเขาอะพร้อมแบบ เข้ามาสิแบบนี้ถ้าอยากเจอมีดอะไรนะเจอดาบก็เข้ามาสิอะไรแบบนี้ ความรู้สึกเขาอยากใช้เวลากับคุณนะคะ อยากทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่มีเวลาอยู่กับคุณ2 ต่อ 2อาจจะไม่มีเวลาที่จะแบบ ดูแลความรักของคุณกับเขาเลยเพราะฉะนั้น แรนดอมคลิปนี้เขาอยากเปลี่ยนแปลงเขาอยากปรับเข้าหาคุณนะคะเขารู้ว่าคุณโกรธเขา เขารู้ว่า เขาอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้คุณโกรธเขามั่นใจว่าถ้าเขาขอโทษหรือถ้าเขาเข้ามาทำดีหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้อง ดีกับเขาแต่คำว่าเดวิลกับหกไม้เนี่ยอีโก้เยอะนะคะขอดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยค่ะเขาอยากบอกอะไรคุณ ที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะเขาแค่ยังไม่พร้อมนะคะขอใช้เวลา นะคะ เขาขอใช้เวลา เขาปล่อยวางคุณไปไม่ได้นะคะ ตั้งแต่มีปัญหากับคุณเขาก็ปล่อยวางไม่ได้เดวิล เขาแกล้งเมินใส่คุณไปงั้นแหละนะคะแต่จริงๆเขาแคร์คุณมาก เขารักคุณเสมอ แม้เขาจะไม่เคยบอกนะคะ เขายังไม่มั่นคงนะคะแต่ทีบอกว่าเรื่องการเงินเรื่องหน้าที่การงานเขายังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นคง เขารักคุณนะแต่เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองนั่นแหละอาจจะไม่มั่นคงในตัวเขาเอง เขารู้สึกหม่นหมองนะคะเพื่อนๆของเจที นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขารู้สึกผิดมากๆ เขารู้สึกผิดมากๆที่เขาหมกมุ่นกับความสำเร็จมากเกินไปนะคะ แสดงว่า เขาไฟงานจนลืมคุณหรือเปล่าคะเนี่ย เขารู้สึกผิดหวังนะคะเห็นไม่มีความรู้สึกผิดอะ ไม่พร้อมรัก แล้วก็ รู้สึกเสียใจอะ ตอนนี้เขากลัวคุณมีคนอื่นเขากลัวว่า วิตกจริตว่าคุณจะ move on อะนะคะพายุก็คือไปเลยอะนะคะ เขาหวาดวิตกมีความเครียดเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึก คิดถึงคุณมากด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับแรนดอมสิ่งที่อยู่ในใจเขาสิ่งที่เขารู้สึกและก็สิ่งที่เขาคิดจะทำ เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช anel นี้ Jt 459 สวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ